กลับมาอยู่เหตุบ้านการเมืองกันอยู่นะฮะ
ครับอย่างที่บอกไป
ซึ่งเมื่อ ฮะ
เมื่อเช้านี้พรรคพลังประชารัฐนะครับร่อนหนังสือ
ครับ โอ้โห
เรียก กรรมการบริหารพรรคประชุม นะครับ ไม่รู้ว่ามีเรื่องด่วนหรือเปล่า
ฮะ
แต่ปรากฏว่า คุณไพบูลย์นิติตะวัน
ครับ
นะครับก็ออกมาให้ข่าวแล้วก็มีเหมือนแซะนายกนิดๆว่าไม่ทำตามคำมั่น ขาดจริยธรรม
เคยจับไม้จับมือเคยร่วมเรียงเคียงหมอน
ครับ
เคยยกมือ
เคียงหมอนเนี่ยเหรอ
หมอนนั่นก็คือเคยหมอนเนี่ย
เป็นคำเปรียบเปย
แบบเปรยก็เคยอยู่ในสภาเคยยกมือให้นายกอุ๊งอิ๊งทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งเศรษฐา
ครับ ใช่
ยกให้หมดทุกคน
ใช่
ทำไม
นี่นะแล้วอาจารย์ไพบูลย์บอกว่า นายกเนี่ยอาจเสี่ยงโดนครหาเรื่องไม่ซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ อาจจะโดนอีกก็ได้
นายกโดนทั้งขึ้นทั้งลง
ใช่ นี่นะฮะแล้วผู้สื่อข่าวถามนะ
ฮะ
วันนี้เรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคเนี่ยจะขับผู้กองธรรมนัสไหม อาจารย์ไพบูลย์บอกไม่ขับ ไม่ขับ
ฮะ
ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้พูดดี
โอ้โห วันนี้รักใครกลมเกลียวกัน <laughs>
<laughs> ใช่ นี่นะ เอาไปดูหน่อยเมื่อเช้านี้ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านก็เดินทางมาที่ทำการพรรคนะฮะ
ฮะ ฮะ
ภายหลังได้ออกหนังสือนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับ
ครับ
คาดว่าเป็นการประชุมเพื่อกำหนดท่าทีของพรรค หลังพรรคเพื่อไทยมีมติไม่ขอร่วมรัฐบาลนะครับกับพรรคพลังประชารัฐอีกต่อไป
โอ้โห
นี่นะ
ฮะ
ทั้งนี้นะครับคาดว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะที่เดินทางมานี่นะครับโอ้วันนี้ท่านมาในชุดสีน้ำเงิน
ฮะ
ปักโลโก้พรรคพลังประชารัฐพร้อมรองเท้าและถุงเท้าสีน้ำเงิน
โอ้โห
มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับและก็ขึ้นไปที่ห้องประชุมทันที
ฮะ
โดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด ขณะที่กรรมการบริหารพรรคที่เข้าร่วมประชุมก็ประกอบไปด้วยนะครับ
ครับ
คุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรค
ฮะ
คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรค
ฮะ
คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรค
ครับ
คุณกาญจนาจังหวะกรรมการบริหารพรรคคุณอภิชัยเตชะอุบลกรรมการบริหารพรรค
ฮะ ครับ
และพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย
โอ้โห
หนึ่งในทีมโฆษกพรรค
ฮะ
ขณะที่สมาชิกพรรคและสสในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านี่นะฮะ
ฮะ
ไม่ได้ปรากฏตัวร่วมประชุมแต่อย่างใดนะโบ ด้านคุณวิรัตเนี่ยนะครับบอกว่าก่อนประชุมเนี่ยมาวันนี้เพื่อให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ความรักผูกพันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ส่วนที่หายไปจากพรรคไประยะหนึ่ง
เออ ฮะ
เพราะว่าต้องไปรักษาตัว
เอ้าเป็นไรอะท่าน
แต่วันนี้เนี่ยนะพวกเราเห็นว่าตอนเลือกตั้ง
ครับ
นะกว่าจะมาได้เนี่ยเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น
เออ
นะครับเหนือใต้ออกตกมีหัวหน้าพรรคมีตนมีเลขาธิการพรรคร่วมกันทำงาน
อ่า อ่า
พอแยกกันก็มีความรู้สึกว่าใจหาย
เออ
แต่เราก็ตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำนะฮะให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยคงอยู่
ครับ
นะครับพร้อมบอกว่าผม ก็มาคิดถึงเรื่องอดีตเดิมๆ
อ่า
และคิดว่าเอ๊ะตอนเลือกตั้งอีกแบบหนึ่ง
อ่า
พอหลังเลือกตั้งก็มีความรู้สึกว่าเงินก็เงินลุง
เอ้า
ซื้อเหล้ามากินพอกินเสร็จพอเมาก็เตะลุง
เอ้า
ผมมีความรู้สึกแค่นั้น โอ้ท่านเปรียบเปรยได้แบบ นะ
ก็จบแค่นี้เลยเหรอ
เงินก็เงินลุง
เออ
นี่นะฮะ
ฮะ
อันนี้ในส่วนของคุณวิรัต
พอเมาเสร็จ
ก็มาเตะลุง
แต่ลุงอีก
<laughs>
เออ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 
นี่นะฮะด้านคุณไพบูลย์นิติตะวันนี่นะฮะ
ฮะ
ท่านบอกว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติกำหนดให้การจัดการประชุมใหญ่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ฮะ
ในวันที่ 6 กันยายนนี้
อืม
นะครับในเวลา 10:30 น.ที่ทำการพรรคนะครับก็จะมีในวาระเรื่องอื่นๆเนี่ยเพียบเลยที่รอหารือกันอยู่
ฮะ
ส่วนประเด็นที่พรรคเพื่อไทยไม่เชิญพรรคพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลนั้น คุณไพบูลย์บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย
ฮะ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือนายกรัฐมนตรี
เออ
เนื่องจากเคยให้คำมั่น กับพรรคพลังประชารัฐว่าหากโหวตเลือกนายกในสภาให้จะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคดังนั้นสสพรรคพลังประชารัฐจึงร่วมกันโหวตนายกรัฐมนตรี
อ่า
ซึ่งถือเป็นการทำหน้าที่ที่สมบูรณ์
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยห่วงนายกนะครับมากกว่าเนื่องจากเป็นผู้ที่ให้คำมั่นแต่ไม่ทำตาม
อ่า
สิ่งที่ให้คำมั่นไว้และคนทั่วไปอาจมองในทางที่ไม่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ คุณไพบูลย์ยกตัวอย่างแบบนี้เลย
ฮะ
นะฮะอย่างตามกฎหมายว่าด้วยแพ่งและพาณิชย์
ครับ
มาตรา 362 ที่ระบุว่า บุคคลที่โฆษณาและสัญญาว่าจะให้รางวัลที่แสดงออกต่อสาธารณะ ไปอย่างครบถ้วน แม้ผู้รับจะไม่ได้หวังเรื่องของรางวัลแต่ถ้าให้คำมั่นแล้วจึงจำเป็นต้องดำเนินการตามที่ให้ไว้ คุณไพบูลย์ยังบอกว่าหากไม่ดำเนินการตามก็จะเป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ก็ย้อนกลับไปเนี่ย
อืม
ก็บอกว่า ไปโหวตให้ไง
ฮะ
ก็ไปแถลงข่าวอ่ะแล้วว่าจะให้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ไงแล้วพอมีเรื่องปุ๊บก็ไม่ให้ไง
<chuckles> อืม
คุณไพบูลย์ก็เป็นห่วงเรื่องนี้
ฮะ
นี่นะฮะทีนี้ ส่วนกลุ่มของผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะฮะ
ฮะ
คุณไพบูลย์บอกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวไม่อยากให้คนอื่นมาเกี่ยว
อืม
ตอนนี้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีเสียงคุณไพบูลย์นิติตะวันครับ
ครับ
อันนี้พูดให้ ผมว่าความเป็นห่วงเนี่ย สื่อมวลชนควรจะไปห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ เพราะว่า เรื่องการมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่ เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ผมก็ต้องถามกลับนะฮะ ในระดับนายกรัฐมนตรีนะฮะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วางบรรทัดฐานไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เมื่อไม่กี่วันเองเนี่ย นะฮะ แล้วถ้ามีคำมั่นแล้วไป ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นนะฮะนะ มันก็จะเป็นเรื่อง ครหานะฮะ สังคมก็อาจจะติเตือน แล้วก็รวมทั้งอื่นๆผมไม่ทราบก็แล้วแต่ แต่พรรคพลังประชารัฐเรา ไม่ได้ไปหวังอะไร ว่าจะต้องไปเปลี่ยนอะไรท่านทำไปแล้วท่านทำไปเหอะนะฮะทำไปให้มันจบนะฮะ เพราะพรรคพลังประชารัฐเรา มั่นคงนะฮะ แล้วเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ทุกอย่าง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชน นะฮะผมอยากจะฝากย้ำอีกครั้งนะฮะ เป็นห่วงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่ามาห่วงพรรคพลังประชารัฐเลย และย้ำอีกครั้งนะครับ ไปถึงพรรคเพื่อไทยนะฮะ เราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพรรคท่านนะฮะนะ ท่านไม่ต้องมามีมติเรื่องอะไรกับเรานะฮะ เราเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีครับ
ฮะ
ก็ท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงพรรคพลังประชารัฐหรอกนะฮะมันเป็นเรื่อง
ครับ
ภายในของพรรคเดี๋ยวจัดการเองได้ห่วงตัวนายกเหอะ
ครับ เมื่อก่อนท่านไพบูลย์อดีตหัวหน้าพรรคอะไรนะฮะ
ท่านไพบูลย์เมื่อก่อนนี่จำไม่ได้
หัวหน้าพรรคพระพุทธเจ้าเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็มาอยู่พลังประชารัฐนานแล้วนะ
ก็กลายเป็นรองหัวหน้าพรรคไป
ใช่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งแกก็เป็นตอนนั้นเป็นสสคนเดียวเนาะ
อืม
ก็ถ้าว่ามันพูดถึงเกมการเมืองของแกเนี่ยก็จะหนักไปทางนิติศาสตร์
ครับ อ่า
นิติรัฐเนี่ยแกจะถนัดเพราะแกมาจากการเป็นสวถูกไหมฮะ
อ่า อ่า
การเป็นสวแล้วก็มาตั้งกลุ่มพระพุทธเจ้าอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็ฝั่งพระพุทธศาสนาเนี่ยพระอะไรเนี่ยก็มาเห็นด้วยอะไรกับแกเลยกับนโยบายต่างๆสู้อยู่พักหนึ่ง
เมื่อก่อนแกก็สู้อยู่พักนะ ในเรื่องที่ในทางที่ท่านถนัด
นะฮะ
นั่นแหละ
ซึ่งแล้วตอนนี้มาอยู่กับลุงป้อม
อ่า
เหมือนถ้าเปรียบเปยนี่โอ้โหเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
อ่า
เหมือนผีเน่ากับโลงผุ
โอ้ยอย่าไปโอ้ยว่าอย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกับแบบว่า
<laughs>
ไม่เหมือนเนี่ยเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย
เดี๋ยวท่านดูอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่คือเขาบอกท่านไพบูลย์บอกว่านี่มันเป็นพรรคผู้ใหญ่
ไม่ได้นะ อ๋อ
คือคนในพรรคมันผู้ใหญ่ไงอย่างลุงป้อมก็มีอายุแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้พรรควัยรุ่น
ฮะ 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 ก็แต่แกก็ทำหน้าที่ดีนะวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ดีนะท่านไพบูลย์เนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
นะฮะ เอา